มีการโพสต์รูปพร้อมลงแคปชั่น
อืม
ยาวเหยียดเลยคุณผู้ชมค่ะบอกว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ดีที่สุดตั้งแต่เกิดมาเลยเขาว่าอย่างนี้นะคะ
ค่ะ เขาว่าไงบ้างคุณ
เป็นเวลากว่า 3 เดือนแล้วนะคะที่นักร้องหนุ่มขาแดนซ์ชิน ชินวุฒเนี่ยใช้ชีวิตภายใต้รั้วสีเขียวในฐานะพลทหารผ่านการฝึกระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัดรวมถึงการเรียนรู้ทักษะเบื้องต้นในการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆด้วยนะคะซึ่งก็ดูจะสร้างความภาคภูมิใจแล้วก็ประสบการณ์ชีวิตที่ดีให้กับหนุ่มชินมากขึ้นทุกวันเลยและล่าสุดค่ะ 13 สิงหาคมที่ผ่านมาเป็นวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 27 ปีของเจ้าตัวนะคะนอกจากจะได้ have lunch ฉลองวันเกิดกับหวานใจ
Have lunch
have lunch
อ๋ออ๋อมื้อเที่ยงมื้อเที่ยงเออ
yeah <coughs> ฉลองวันเกิดกับหวานใจคุณลิลลี่พันธิลาแบบชื่นมื่นแล้วนะจ๊ะหนุ่มชินก็ยังได้โพสต์รูปตัวเองในชุดเครื่องแบบพลทหารพร้อมกับข้อความสุดซึ้งบรรยายแบบว่าร่ายยาวลงใน
ค่ะ
Instagram ส่วนตัวเลยว่า Happy Birthday to me สุขสันต์วันเกิดแด่ตัวเองปีนี้ 27 แล้วปีที่ผ่านมาเป็นปีที่ได้มีประสบการณ์อะไรเยอะแยะทั้งสุขและทุกข์แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ฉลองวันเกิดในฐานะพลทหารเป็นปีที่ได้รับใช้ชาติเป็นปีที่โตขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างที่ตั้งตัวไม่ทันแต่ก็ผ่านมันมาได้ บอกเลยว่าเป็นปีที่ได้เรียนรู้เยอะที่สุด1ปีเลยก็ว่าได้ต้องขอบคุณทหารบกที่มีส่วนทำให้ผมได้เป็นคนที่ดีขึ้นรักตัวเองมากขึ้นรักครอบครัวมากขึ้นรักแฟนมากขึ้นรักเพื่อนๆมากขึ้นรักแฟนๆมากขึ้นรักชีวิตมากขึ้นและที่สำคัญรักตัวเองมากขึ้นค่ะ และยังไม่หมดนะคุณมีต่อด้วยเขาบอกว่าขอบคุณทุกๆกำลังใจที่อยู่ข้างผมในปีนี้แต่ที่ต้องขอบคุณที่สุดเลยก็คือครอบครัวแล้วชินก็มีการแฮชแท็กไปถึงคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องสาวด้วยนะคะและแน่นอนครับที่รักของผมชินก็แท็กไปถึงลิลลี่พันธิลาด้วย4บุคคลนี้ผ่านทุกๆอย่างมาด้วยกันยืนข้างๆกันไม่เคยปล่อยมือเลยแม้แต่วินาทีเดียวขอบคุณขอบคุณและขอบคุณรักจนไม่รู้จะพูดยังไงแล้วก่อนจะทิ้งท้ายว่าปีนี้แหละจะเป็นปีที่ดีที่สุดตั้งแต่ได้ลืมตามาบนโลกใบนี้นะคะ Happy Birthday เขียนบอกตัวเองแบบนี้ยาวมากหลังจากนั้นก็มีบรรดาคนรักชินเข้ามาร่วมอวยพรวันเกิดกันอย่างมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นบรรดาแฟนคลับหรือว่าเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิงก็มีทั้งคุณเชียร์ที่คำพรคุณทัพทิมมลิกาโต้งพีทูหนึ่งในสมาชิก
ยาวจริง ต้องทูพี
โต้งทูพีหนึ่งในสมาชิกวงเซาไซ
ค่ะ
นะคะแล้วก็รวมถึงคอมเมนต์สุดประทับใจจากคุณแม่เฮเลนที่ถ่ายทอดถึงความรักยิ่งใหญ่ที่มีต่อลูกชายและที่ขาดไม่ได้ก็คือสาวลิลลี่นี่แหละที่ส่งอีโมติคอนรูปหัวใจสีแดงให้กับพลทหารหนุ่มหวานใจรัวๆน่ารักเนาะ
อืม